สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่แบบทรงพลังมาก ๆ จากหนังสือเล่มหนึ่งที่หลายคนคงเคยได้ยินชื่อนะคะ Mindset หรือชื่อไทยก็คือใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตาค่ะ
ครับผม
เป็นงานเขียนของดร. Carol S. Dweck นะคะ นักจิตวิทยาจากสแตนฟอร์ดเลยที่สำนักพิมพ์ WeLearn เอามาแปลไทยค่ะ
ครับเล่มนี้ดังมากจริง ๆ นะครับ คือไม่ใช่แค่ในวงวิชาการนะ แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนเยอะมาก ด้วยแนวคิดที่แบบฟังดูง่าย ๆ แต่พอลงลึกแล้วเนี่ยโอ้โห มันส่งผลเยอะมากกับวิธีที่เรามองตัวเอง มองความสำเร็จความล้มเหลว
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็เลยไม่ใช่แค่มาสรุปย่อๆนะคะ แต่อยากจะชวนคุยชวนวิเคราะห์กันไปเลยถึงแก่นของมัน คือเรื่องกรอบคิด 2 แบบที่ดร. Dweck ว่าไว้เนี่ยแหละค่ะ ว่ามันต่างกันยังไง และมันมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตเราได้ขนาดนั้น
ครับผมมาลองดูกัน
โอเค เริ่มตรงหัวใจของเรื่องเลยนะคะ หนังสือเขาตั้งคำถามได้น่าสนใจมากว่า จริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่มันสำคัญกว่ากัน ระหว่างแบบพรสวรรค์ ความฉลาด โชค หรือว่าคือความเชื่อที่เรามีต่อความสามารถของตัวเอง
ซึ่งคำตอบจากการวิจัยหลายสิบปีของดร. Dweck เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าไอ้เจ้าความเชื่อหรือกรอบคิด mindset ของเรานี่แหละ มีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลย
อืม
สิ่งที่เขาค้นพบแล้วก็กลายเป็นแกนหลักของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือ คนเรามักจะมีกรอบคิดพื้นฐานอยู่ 2 แบบใหญ่ ๆ นะครับ เวลาที่ต้องเจอกับอะไรที่มันท้าทาย หรือต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะครับ
ค่ะ
แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Fixed Mindset
Fixed Mindset
ครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ตามที่หนังสืออธิบายไว้ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นกรอบคิดแบบฉันต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อ พอจะนึกออกค่ะ คือเหมือนกับเชื่อไปแล้วว่า ความสามารถ ความฉลาด พรสวรรค์ต่างๆ เนี่ย มันเป็นของที่แบบติดตัวมาแต่เกิด มีจำกัด เปลี่ยนไม่ได้ หรือถ้าจะเปลี่ยนก็ยากมากๆเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
เป้าหมายหลักก็เลยกลายเป็นการโชว์ให้คนอื่นเห็นว่า ฉันมีสิ่งนั้นนะ ฉันเก่งนะ แล้วก็จะพยายามเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ตัวเองดูไม่เก่งหรือดูพลาดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คนที่มี Fixed Mindset ชัดๆ เนี่ยนะ จะมองว่าการต้องพยายามเป็นเรื่องน่าอาย เพราะเขาคิดว่า อ้าว ถ้าเก่งจริงทำไมต้องพยายามเยอะด้วยล่ะ ถูกไหมครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วก็จะกลัวความล้มเหลวมากๆเลย เพราะความล้มเหลวในมุมของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่พลาดไปแล้วเดี๋ยวเริ่มใหม่ แต่มันเหมือนเป็นคำตัดสินไปเลยว่า อ๋อ ตัวตนฉันมันไม่มีความสามารถตรงนั้นจริง
โหฟังแล้วกดดันเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ ผลก็คือเขาอาจจะเลือกทำแต่สิ่งที่คุ้นเคยที่ทำได้ดีอยู่แล้ว ไม่กล้าลองอะไรใหม่ ๆ ที่มันท้าทายขึ้น เพราะกลัวว่าจะไปเผยจุดอ่อน กลัวดูไม่ดี
เหมือนติดกับดักที่ต้องคอยรักษาหน้าตาความเก่งตลอดเวลา จนอาจจะพลาดโอกาสเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เสียดายโอกาสไปเยอะ
แล้วกรอบคิดแบบที่2ล่ะคะ ที่หนังสือบอกว่าเน้นการเรียนรู้ อันนี้เป็นยังไงคะ
เออ อันที่สองเนี่ยคือ growth mindset ครับ อันนี้ตรงกันข้ามกับ fixed mindset เลย คนที่มี growth mindset เนี่ย เขาจะเชื่อว่าความสามารถพื้นฐานต่างๆ ของคนเราเนี่ย มันพัฒนาขึ้นได้ ผ่านการทุ่มเท ความพยายาม การเรียนรู้จากประสบการณ์ จากความผิดพลาด
ค่ะ
คือเขาไม่ได้ปฏิเสธนะว่า คนเราเกิดมาอาจจะมีความถนัดไม่เหมือนกัน หรือมีพรสวรรค์บ้าง แต่เขาเชื่อว่าศักยภาพจริง ๆ ของคนเราเนี่ย มันไม่มี limit ตายตัว มันยังไม่ถึงหรอก แล้วมันก็เติบโตได้เรื่อยๆ ตลอดชีวิตเลย
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ได้บอกว่าทุกคนจะเก่งเท่ากันเป๊ะ หรือเป็นไอน์สไตน์ได้ทุกคน แต่เชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้จากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ ไม่ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก็ตาม
ใช่ครับ หัวใจมันอยู่ตรงมุมมองที่มีต่อความท้าทายกับความล้มเหลวเลยครับ คนที่มี growth mindset เนี่ยเขาจะมองความท้าทายเหมือนเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แกร่งขึ้น
อืม
เขามองว่าความพยายามคือหนทางไปสู่ความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอหรือความไม่เก่ง
ค่ะ
แล้วพอเจอความผิดพลาดเจอคำวิจารณ์ แทนที่จะรู้สึกแย่ เสียหน้าท้อแท้ เขาจะมองว่า เฮ้ย นี่มันคือข้อมูลสำคัญเลยนะ เป็น feedback ที่มีค่าที่จะช่วยให้เราปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในครั้งหน้า
ฟังดูมีพลังกว่าเยอะเลยนะคะ
ครับผม
การแบ่งเป็น 2 แบบนี้ตอนแรกฟังดูเหมือนจะง่ายๆนะคะ Fix กับ Growth แต่พอดร.ดเวกพาเราไปดูในบริบทต่างๆ ของชีวิตจริงอย่างในสารบัญหนังสือที่เขาไล่มาเลย ทั้งเรื่องเรียนกีฬาธุรกิจความสัมพันธ์ โอ้โห มันเห็นภาพชัดเลยว่าไอ้กรอบคิดเนี่ย มันส่งผลกระทบที่ซับซ้อนแล้วก็ มีพลังมากๆจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ ลองนึกภาพในห้องเรียนง่ายๆก็ได้ครับ หนังสือยกตัวอย่างเยอะเลยเรื่องวิธีที่ครูชม หรือให้ feedback กับนักเรียน ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยนะ กับการสร้าง mindset ให้เด็ก
ยังไงคะ
ๆ เช่นการชมว่าหนูฉลาดจังเลยลูกเนี่ย ถึงแม้ครูจะเจตนาดีมากๆนะครับ แต่มันอาจจะไปส่งเสริม Fixed Mindset แบบไม่รู้ตัวก็ได้
อ้าวเหรอคะ
ครับ เพราะมันไปเน้นที่คุณสมบัติที่ติดตัว ความฉลาด เด็กอาจจะตีความว่า อ๋อ ฉันเก่งเพราะฉันฉลาด ทีนี้พอเจออะไรยากๆที่เสี่ยงจะทำให้ดูไม่ฉลาดขึ้นมา เขาอาจจะไม่อยากทำไม่อยากลอง กลัวเสียตำแหน่งเด็กฉลาดไป
โห ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ ต่างจากการชมที่ไปเน้นกระบวนการหรือความพยายาม เช่น ครูเห็นเลยนะว่าหนูพยายามกับโจทย์ข้อนี้มากๆเลย หรือวิธีที่หนูลองแก้ปัญหานี้น่าสนใจจังอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แบบหลังนี่แหละที่จะไปส่งเสริม growth mindset มากกว่า เพราะมันให้ค่ากับความพยายาม การเรียนรู้ การลองผิดลองถูก หนังสือจะย้ำเรื่องนี้เยอะมากครับ ว่าภาษาที่เราใช้ทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นเนี่ยมีพลังในการหล่อหลอมกรอบคิดเราได้แบบมหาศาลเลย
นึกภาพตามออกเลยค่ะ
หรือถ้าเป็นในโลกธุรกิจ ดร. Dweck ก็ยกตัวอย่างผู้นำที่มี Fixed Mindset นะครับ อาจจะแบบหมกมุ่นอยู่กับการหาแต่ซูเปอร์สตาร์ คนที่มีพรสวรรค์ติดตัวมาเลย และก็ตัดสินพนักงานเร็วมาก ใครไม่เก่งก็อาจจะไม่ให้โอกาส
อืม
เทียบกับผู้นำที่มี growth mindset ที่จะเชื่อในการพัฒนาศักยภาพของทุกคนในทีม ลงทุนกับการฝึกอบรม และก็สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มองว่า เฮ้ย ความผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนะ เป็นเรื่องปกติของการสร้างนวัตกรรม
ทำให้คนในองค์กรกล้าคิดกล้าลองมากขึ้นนะคะ
ครับผม บรรยากาศมันจะต่างกันเยอะเลย
แล้วเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวล่ะคะ ที่หนังสือก็พูดถึงด้วย อันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ อันนี้ก็ชัดเจนมาก คนที่มี Fixed Mindset อาจจะเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องแบบราบรื่น ปิ๊งกันเข้ากันได้ดีแต่แรกไม่ต้องพยายามอะไรมาก
อารมณ์แบบพรหมลิขิตอะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นครับ แล้วพอเจอความขัดแย้งหรือมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เขาอาจจะตีความไปเลยว่า สงสัยเราจะไม่ใช่คู่กัน เราเข้ากันไม่ได้ แล้วก็อาจจะจบความสัมพันธ์ไปง่าย ๆ เลย
อืม
ในขณะที่คนที่มี growth mindset ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะมองว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องสร้าง ต้องอาศัยการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การปรับตัว การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน
ค่ะ
พอเจอปัญหา เขาไม่ได้มองว่ามันคือจุดจบ แต่เป็นโอกาสที่จะได้เข้าใจกันมากขึ้น ได้พัฒนาทักษะการประนีประนอม การสื่อสาร แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันแข็งแรงขึ้นในระยะยาวได้
ฟังดูแล้ว Mindset นี่มันแทรกซึมอยู่ในทุกมิติของชีวิตจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ หนังสือให้ตัวอย่างที่แบบอ่านแล้วสะท้อนใจเห็นภาพชัดมากว่า มันส่งผลต่อวิธีที่เราแก้ปัญหา ขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งให้อภัยกันยังไง
อีกอย่างที่ดิฉันว่าทำให้หนังสือเล่มนี้มันอ่านสนุกแล้วก็เข้าใจง่าย คือวิธีการเล่าเรื่องของเขานะคะ ถึงแม้ผู้เขียนจะบอกว่าบางเรื่องอาจจะมีการปรับบ้าง แต่การใช้ตัวอย่างคนจริง ๆ หรือสถานการณ์จำลองเนี่ย มันทำให้แนวคิดที่ดูเป็นนามธรรมจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ การยกตัวอย่างนักกีฬาเก่งๆ นักธุรกิจดัง ๆ หรือแม้แต่เรื่องของเด็กๆ เนี่ย มันทำให้เรา อ๋อ เชื่อมโยงได้ เห็นภาพว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในห้องแลบ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ มันทำให้แนวคิดดูน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีกนะคะ ประกอบกับงานวิจัยของดร.ดเวกเองที่ก็มาจากการศึกษาคนจริง ๆ ในสถานการณ์จริง ๆ มันนานมาก
ครับผม
แล้วจุดสำคัญที่สุดเลยที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มันพิเศษกว่าแค่การอธิบายแนวคิด คือการที่มันบอกว่าเราเปลี่ยนได้ด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีบทให้ท้าอย่างบทที่ 8 ชื่อเปลี่ยนกรอบคิดเลย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
อันนี้คือหัวใจเลยครับ ดร. Dweck เขาไม่ได้บอกนะว่าโห เราเกิดมามี Fixed Mindset แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต ไม่ใช่เลยครับ เขาเชื่อมั่นมาก แล้วก็แสดงให้เห็นในหนังสือด้วยว่า เราสามารถเรียนรู้ที่จะตระหนักได้ ว่าตอนนี้ Fixed Mindset ของเรามันกำลังทำงานอยู่นะ ซึ่งจริง ๆ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ แม้แต่คนที่มี Growth Mindset เป็นหลักก็ตาม
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นมันขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดคือ เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้น ด้วยมุมมองแบบ growth mindset แทน
เลือกได้ ฟังดูมีความหวังนะคะ แล้วในหนังสือเขามีแนวทางแนะนำไหมคะว่า จะเริ่มสังเกตหรือเริ่มเปลี่ยนยังไงดี
มีครับ มีขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ เขาแนะนำให้เริ่มจากการลองฟังเสียงในหัวของเราเองก่อนเลย เวลาเราเจอเรื่องยากๆ เจอความผิดพลาด เจอคำวิจารณ์เนี่ย เสียงข้างในมันพูดว่าอะไร
เสียงในหัว
ครับ มันตัดสินเราไหม แบบฉันมันแย่จัง ฉันทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ หรือว่ามันมองหาทางออก เอ๊ะ คราวหน้าจะลองทำแบบไหนดีนะ
อืการรู้เท่าทันเสียงของ Fixed Mindset นี่คือก้าวแรกเลยสินะคะ
ใช่ครับสำคัญมาก พอเรารู้ทันแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปคือการยอมรับมัน ยอมรับว่า เออ เราทุกคนมีทั้ง2 mindset แหละ มันผสมผสมกันอยู่ การที่เรามีความคิดแบบ fixed mindset โผล่มาบ้าง ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดี มันอาจจะเป็นแค่กลไกป้องกันตัวเองตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง
ค่ะ
พอเรายอมรับมันได้เนี่ย เราก็จะเริ่มมีสติพอที่จะโต้ตอบกับเสียงนั้นได้ ด้วยมุมมองของ growth mindset แทนไงครับ
โต้ตอบยังไงคะ
เช่น แทนที่จะเชื่อเสียงที่บอกว่าฉันทำไม่ได้แน่ ๆ เราอาจจะลองบอกตัวเองกลับไปว่า ฉันยังทำไม่ได้ ตอนนี้ แต่ฉันเรียนรู้ได้นะ หรือฉันจะลองพยายามดู
โอ้โหคำว่ายังนี่เปลี่ยนความรู้สึกไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ดร. Dweck เน้นคำว่า yet ยังนี่มากเลย มันทรงพลังจริง ๆ แค่เติมคำนี้เข้าไป มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้เลย
จากฉันทำไม่ได้ กลายเป็นฉันยังทำไม่ได้ มันมีความหวัง มีช่องให้เติบโตขึ้นมาทันทีเลย
ถูกต้องครับ แล้วหนังสือก็ยังเน้นเรื่องการลงมือทำด้วยนะ คือการเลือกที่จะลองเผชิญหน้ากับความท้าทายดู มองหาโอกาสเรียนรู้ ไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือ หรือขอ feedback แล้วก็หัดชื่นชมตัวเองที่ความพยายาม และความก้าวหน้าไม่ใช่รอแต่ผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียว
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่อ่านปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ
ใช่ครับ ต้องอาศัยความตั้งใจจริง การฝึกฝน แต่หนังสือเล่มนี้เขาให้เครื่องมือให้กรอบความคิดที่ดีมากๆ ในการเริ่มต้น เดินทางสาย growth mindset นี่แหละครับ
การที่หนังสือให้แนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ดูทำตามได้จริงเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันว่ามันเป็นจุดแข็งสำคัญเลยที่ทำให้หนังสือเล่มนี้ได้รับการยอมรับมายาวนานมากๆ ไม่ใช่แค่ในวงวิชาการ แต่กับคนอ่านทั่วไปด้วย อย่างที่เราเห็นจากยอดขายนานเป็น 10 ปี แล้วก็รีวิวคะแนนดีๆ อย่างในเว็บนายอินที่เราดูมานะคะ มี 42 รีวิว ได้ตั้ง 4.9 ดาวเนี่ย 90%ให้ 5 ดาวเต็มเลย
ครับ มันสะท้อนว่าแนวคิดนี้มันโดนใจ มันสอดคล้องกับประสบการณ์ กับความต้องการลึกๆของคนจริง ๆ ที่อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเก่งขึ้น อยากจะก้าวข้ามข้อจำกัดที่อาจจะเคยเชื่อมา แล้วก็มองหาความสำเร็จที่มันยั่งยืน แล้วก็มีความหมายมากกว่าแค่การต้องคอยพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ใช่เลยค่ะสำหรับใครที่ฟังเราคุยกันวันนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้ใช่เลย หรืออยากจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกกว่านี้จริง ๆ จังๆ ก็อยากจะย้ำอีกครั้งนะคะว่า สิ่งที่เรานำมาพูดคุยวิเคราะห์กันวันนี้เนี่ย มาจากหนังสือใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา Mindset เขียนโดยดร. Carol S. Dweck แปลโดยคุณพันนีชูจิรวงศ์จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ We Learn นะคะ
การได้อ่านฉบับเต็มผมว่ามันจะให้มุมมองที่ครบถ้วนแล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่เราคุยกันวันนี้เยอะเลยครับ ทั้งตัวอย่างที่หลากหลายกว่า รายละเอียดงานวิจัยเบื้องหลัง แล้วก็โดยเฉพาะเลยคือพวกแบบฝึกหัด แนวทางในการสังเกต แล้วก็ปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเอง ซึ่งมันจะมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่น่าสนใจเยอะมากครับ อ่านเองจะช่วยให้เราตกผลึก แล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตเราได้ดีที่สุด
เห็นด้วยเลยค่ะ
แนะนำมากๆครับให้ลองหามาอ่านกัน ตามร้านหนังสือทั่วไปมีเลยครับ อย่างร้านนายอินก็มีแน่นอน
ค่ะ การคุยของเราวันนี้ก็เหมือนเป็นการจุดประกาย ชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญสำคัญ ผลกระทบที่น่าทึ่งของมัน แต่ความเข้มข้นรายละเอียดจริงๆเนี่ยรออยู่ในหนังสือเล่มนั้นเลยค่ะ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเติบโต การพัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่การเลี้ยงลูก การเป็นโค้ช การเป็นผู้นำนะคะ
ครับผม
สรุปปิดท้ายกันนะคะ จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าความเชื่อพื้นฐานที่เรามีต่อความสามารถศักยภาพของเราเอง หรือที่เรียกว่ากรอบคิดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ ในหัวนะคะ แต่มันเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการชีวิตเลย ที่คอยขับเคลื่อนการตัดสินใจ การกระทำความรู้สึก และสุดท้ายก็คือผลลัพธ์ในชีวิตของเราจริง ๆ อย่างที่คาดไม่ถึงเลย
ครับ แล้วนั่นก็อาจจะนำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ ให้เราลองกลับไปคิดต่อกันดูเล่น ๆ นะครับว่า เอ๊ะนอกจากเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องความสัมพันธ์ที่หนังสือเขาชี้ให้เห็นชัด ๆ แล้วเนี่ย มันมีสถานการณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ หรือบทสนทนาในชีวิตประจำวันของเราตรงไหนอีกบ้างไหมนะ ที่ไอ้เจ้าเสียงของ Fixed Mindset เนี่ย มันอาจจะกำลังทำงานอยู่เงียบ ๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว คอยจำกัดทางเลือกของเรา หรือคอยบั่นทอนความมั่นใจของเราอยู่ลึกๆ โดยที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมันเลย
อืม น่าคิดมากค่ะ
การลองจับสัญญาณแล้วก็ลองตั้งคำถามกับความคิดเหล่านั้นดู บางทีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะครับ